สวัสดี มาดูอะไรกัน นี่ก็คือของของของ แบบนึงนะ คืนนี้คือที่แม็กวอลลูมันจะเป็นแบบนี้ นี่ดับเบิลเยอร์ปะเนี่ย <laughs> มันจะเป็นลักษณะนี้คือข้อดีใช่ปะ นี้ราคาร้อยกว่าบาท นี่คือแปรงขัดห้องน้ำ ขัดพื้น มันจะไปตรงนี้แบบหมุนได้เอาไว้ขัดรองเท้าแล้วก็พอดีเลย แช่ Converse ไว้ไง เฮ้ก็จะเหลือแต่ไม้ แล้วก็หมุนกลับได้ ไม้กวาดใช่ไหมล่ะ ไม้กวาด กัดฟันซื้อ แต่ไม่ใช้ข้างล่างนะ ใช้ข้างบน ไม่ใช้ข้างล่าง ราคาใช่ปะราคาตามป้ายจิ๊บจิ๊บบอกได้อยู่นะ <laughs> ไม่รู้ว่าอันแรกเลยแม่อาจจะเอาทุกหัวกูได้ <laughs> ไม่เชิงอะนะ คือก็แบบนั่งจับ เฮ้ย มันน่าได้มาก <laughs> ว่า เฮ้ย เนี่ยสองร้อยแล้วเนี่ยเนี่ย สองร้อยสิบแต่ ตอนนี้เป็นช่วง sale sale แบบโปรโมชั่น เหลือร้อยกว่าบาท ร้อย ร้อย ร้อยขึ้นเกือบเกือบสองร้อย เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลย คือแบบมันทำจาก มันทำจากวัสดุแบบ ไม่ธรรมชาติ <laughs> ทำจากพลาสติกอะแบบ พลาสติกทั้งตัวเลย แต่มันรู้สึกแบบว่าเฮ้ย มันไม่หลุดอะแก มันไม่เหมือนแบบว่า ข้อเสียใช่ปะไม่มีข้อเสียหรอกมีแต่ข้อดีของแพงเสียไม่ได้ <laughs> เสียก็อีจะซื้อทำไมล่ะดี ข้อดี โอ้โหไม่กวาดใช่ไหมเนี่ย <laughs> ทำ ลักษณะคือไม่มีใคร แบบพอมันโดนเศษผงปั๊บมันจะกระเด็นเลยดึ้งไปเลยแบบว่า พอกวาดใช่ปะกวาดปุ๊บมันจะแบบว่ากระเด็นดึ้งดึ้งไปเลยนี่คือด้ามมันเป็นอย่างนี้ นะ มันจะแบบกระเด็นไปเลยดึ้งดึ้ง เหมือนพัดนะแลดู แลดูดี ไม่เย็นนะ มันเป็นไม้กวาดไง <laughs> ไม่ใช่พัด <laughs>